ถ้าเรามี on grid อยู่แล้วนะครับ แล้วเราอยากติด off grid แบบนี้เข้าไปในอาคารนะครับ มันจะสามารถทำงานได้ไหมนะครับ คลิปนี้มีคำตอบ ลูกค้าหลายท่านนะครับที่บ้านติด on grid อยู่แล้ว แต่ไฟมันเหลือ แล้วมันต่อแบตไม่ได้ อยากได้ off grid เนี่ย มาชาร์จลงแบตเอาไฟจาก on grid มาชาร์จลงแบต มันจะทำงานได้ไหมนะครับ เขาถามกันเข้ามาเยอะ ก็มาทำงานได้นะครับ วิธีต่อนะครับ ที่เราต่ออยู่ตอนนี้ อันนี้คือตู้คอม sumer บ้านครับ ก็คือ อันนี้คือเบรกเกอร์จากการไฟฟ้าครับ มาเข้าลากเข้าที่ AC in นะครับ ส่วน AC out เนี่ย AC out นะครับ AC out ก็จะเข้าเบรกเกอร์ย่อยนะครับ ส่วน on grid ของเรานะครับ on grid ของเราผมก็จะดึงจากเบรกเกอร์ย่อยนะเข้าไปที่ on grid นะครับ ก็คือ on เนี่ยเบรกเกอร์ย่อยจะไปที่ on grid ด้วยหนึ่งตัวนะครับเดี๋ยวเรามาพามาดูที่ on grid นะครับ ก็ในอาคารก็จะมีหลอดไฟนะครับ เราก็ดึงจากเส้นไหนก็ได้นะครับในอาคาร ตอนนี้ on grid เราก็ทำงานร่วมกับ off grid นะครับอินเวอร์เตอร์ off grid ไปใกล้ๆครับ นี่ค่อนข้างเก่าครับเพราะนานแล้วเราใช้มานะครับ อันนี้ก็ 1,300 วัตต์นะผลิตได้นะครับ on grid ตอนนี้ทำงานร่วมกับ off grid ของ Sun D อยู่นะครับ ตัว 4,200 วัตต์นะครับ ตัว 24 โวลต์ ก็เดี๋ยวเรากลับมาที่อินเวอร์เตอร์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่อินเวอร์เตอร์ เราสามารถต่อแบตได้ครับเข้าไป แต่อันนี้ผมไม่ได้ต่อแบต เราสามารถต่อแบตนะครับ แล้วก็ปรับเป็นการไฟฟ้ากับแผงชาร์จร่วมกันนะครับ ถ้าแผงมันเหลือมันก็ชาร์จนะครับ ตอนนี้แผงไม่เหลือแล้วครับ โหลดในอาคารมีอยู่ 2,600 แผงผลิตได้ 1,400 นะครับที่เหลือดึงการไฟฟ้ามาช่วย แต่อันเนี้ย on grid มันช่วยอยู่แล้วโหลดมันเลยลดลง ถ้าผมปิด on grid เนี่ยเดี๋ยวโหลดมันต้องเพิ่มขึ้น เดี๋ยวลองปิด on grid นะครับ ผมปิด on grid แล้วนะครับโหลดมันขึ้นมาแล้วครับ 4,000 กว่าวัตต์ เมื่อกี้เนี้ย on grid มาทำงานด้วยมันก็เลยลดกำลังโหลดลงไป มันทำงานร่วมกับ off grid ก็คือมันทำงานได้ครับ ถ้าทำอย่างเงี้ยต่อใช้งานได้เลย ถ้ามีแบตเนี่ยเราตั้งเป็นการไฟฟ้าชาร์จร่วมกับแผง ถ้ามันเหลือมันก็จะชาร์จลงแบตเราเก็บไว้ กลางคืนมันก็ เราก็มีใช้นะตั้งแค่แผงชาร์จก็ได้นะเพราะว่า on grid มันจะมาจ่ายโหลดหลักก่อน แล้วถ้าที่เหลือนะครับเครื่องมันก็จะดึงแผงฝั่งนี้ไปช่วยด้วยถ้ามันเหลือ แล้วถ้ามันเหลือจากจ่ายโหลดแล้วมันก็จะชาร์จลงแบตเก็บไว้ให้เรา อันนี้ตอนนี้ เราปิด on grid ครับโหลดเลยเพิ่มขึ้น เดี๋ยวเราลองเปิด on grid นะครับ เดี๋ยวนับถอยหลัง 60 วินะครับ ตอนนี้โหลดอยู่ประมาณ 3,600 3,700 นะครับ แผงเราผลิตได้ 1,400 นะครับ อันนี้คือ off grid อย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวลอง รอดู on grid นะครับว่า เปิดแล้วเนี่ยมันจะช่วยลดลงไหม มันจะช่วยการทำงานไหมนะครับ เดี๋ยวเหลืออีก 30 วินะครับ มันนับถอยหลังอยู่ ตอนนี้ on grid เราเริ่มทำงานแล้วนะครับ กำลังดึงกำลังการผลิตจากแผงนะครับ เห็นว่าโหลดจะลดลงเรื่อยๆนะครับ on grid เนี่ยผลิตได้ประมาณ1,000 วัตต์นะครับเพราะแผงมีแค่ประมาณ9แผง ตอนนี้ดึงได้1,000 วัตต์แล้วของ on grid นะครับ โหลดก็จะลดลงนะครับ เพราะว่ามันช่วยกันทำงานนะครับ วิธีต่อสรุปนะครับ on grid กับ off grid ทำงานร่วมกันได้นะครับ ก็ off grid เนี่ยต่อธรรมดาเลย แล้วก็ดึงไฟย่อยนะครับ ไฟย่อยเข้าไปที่ on grid ได้เลยนะครับเบรกเกอร์ย่อย อันเนี้ย ก็จาก AC out นะครับ AC out ของอินเวอร์เตอร์ off grid ก็มาเข้าที่เบรกเกอร์ย่อยนะครับ แล้วเราก็ดึงเข้า on grid ได้เลย มันทำงานร่วมกันได้นะครับ ถ้ามันเหลือ มันก็จะเก็บชาร์จลงแบตครับ ตอนนี้ไม่เหลือนะครับ อันนี้ on grid ช่วยแล้วครับ โหลดมันก็เหลือแค่2,300แล้วแผงก็ผลิตได้ประมาณ1,400แสดงว่าตอนนี้เราใช้ไฟแค่1,000วัตต์นะครับ ใช้ไฟบ้านก็คือลดลงเยอะนะครับ แอร์เนี่ย2ตัวหลอดไฟอีก10กว่าดวงนะครับ แล้วพวกพัดลมนะครับ ตอนนี้ที่ใช้อยู่ เราก็แค่ กินไฟแค่ประมาณ1,000วัตต์เอง เราสามารถซื้อตัว4,200เนี่ยเข้าไปช่วยได้ตัวแค่ 9,500 บาทเอง ไปช่วย on grid ได้ ไปชาร์จลงแบตได้นะเก็บมาจ่ายโหลดตอนกลางคืน สรุปง่ายๆนะทำงานร่วมกันได้นะครับ on grid กับ off grid